ปัญหาที่จะเกิดกับพวกปั๊มแรงดันคงที่เนี่ยก็คือเมื่อเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำในในระบบเนี่ยมันเริ่มจะไม่สม่ำเสมอเหมือนตอนเริ่ม เดี๋ยวเรามาดูปัญหาของมันว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็จะแก้ไขยังไง ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะของฮุนไดนะปั๊มแรงดันคงที่อื่นๆเนี่ย ก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันแต่พอดีว่าเรามีตัวอย่างเป็นปั๊มฮุนไดก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู ปัญหาของพวกปั๊มแรงดันคงที่ที่มิตซูบิชิกับฮิตาชิมันมีก็คือว่า ไอตัวหม้อควบคุมแรงดันเนี่ยที่เป็นถังไนโตรเจนเนี่ย มันเป็น part สิ้นเปลือง คราวนี้พอมันเสียก็ต้องเปลี่ยน แต่มันก็มีตลาด ดี ไอ วาย เนี่ยมาทำให้ไอกระบอกคุมแรงดันเนี่ยสามารถเติมลมได้ด้วยที่สูบลมจักรยาน ฝ่ายพัฒนาของฮุนไดก็คงมาเปิดคลิป YouTube เจอมั้งเขาก็เลยเอาบ้าง เขาก็เลยออกตัวหม้อควบคุมแรงดันเนี่ยให้เติมลมได้ด้วยที่สูบลมจักรยานเหมือนกัน มาถึงตรงนี้นะก็ขอไว้อาลัยให้กับฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของฮุนไดนิดนึงแล้วกัน ปรากฏว่าไอ้ฝาครอบพลาสติกสีขาวเนี่ย ที่มันครอบเครื่องอยู่เนี่ย พอเราต่อเข้าไปทั้งระบบแล้วเนี่ย เราไม่สามารถถอดฝาครอบพลาสติกเนี่ยออกมาได้ ทำให้เราเนี่ย เติมลมไม่ได้ มันก็ต้องมาถอดหน้าแป้นออกใหม่หมดเลยเนี่ยไม่งั้นมันต้องตัดท่อเลยนะ เพื่อที่จะมาผ่าไอ้ตัว ฝาครอบพลาสติกเนี่ยออก ถอดไม่ว่านะใส่กลับก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดท่อ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยต้อง ถอดมันออกมาทั้งชุด แล้วก็มาตัด ไอ้ฝาครอบพลาสติกออก แล้วก็เดี๋ยวประกบกลับเข้าไป ตรงจุดนี้เนี่ย ฮุนไดเห็นแล้ว รุ่นหลังๆเนี่ย เขาแก้ตรงจุดนี้แล้วไปดูเอาละกันตัวจริงๆที่ไทยวัสดุมี เขาเขาออกแบบให้มันสามารถถอดฝาครอบออกได้อะ ไอ้รุ่นแรกรุ่นเนี้ย ก็ ขอไว้อาลัยให้มันก่อนละกัน ก็เอาเป็นว่าใครที่จะซื้อตามเนี่ยตอนนี้เขาแก้ปัญหาเรื่องนั้นไปแล้วมันไม่มันไม่ต้องมาเจอปัญหานี้แต่ถ้าใครที่ซื้อไปก่อนรุ่นแรกๆเนี่ย ต้องใช้วิธีนี้เนี่ยถอดหน้าแป้นออก แล้วก็ เอาไอ้ฝาครอบพลาสติกสีขาวเนี่ยมาผ่าครึ่งออก เพื่อให้มันแยกออกจากกันได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราถอดฝาครอบพลาสติกเนี่ยมาเติมลมไม่ได้ ก็ ตอนนี้ก็ต้องประกอบกลับเข้าไปก่อน ตัวถังควบคุมแรงดันของพวก Mitsubishi กับ Hitachi เนี่ยถ้าใครจะไป ดี ไอ วาย เพื่อให้สามารถเติมลมได้ก็ เดี๋ยวก็จะมีภาพแปะให้ดูว่า พอมัน ดี ไอ วาย แล้วเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาคล้ายๆกับตัวของ HYUNDAI นี่แหละ หลังจากที่เราไปแอบร้องไห้ให้กับนวัตกรรมของ HYUNDAI แล้วตอนนี้เครื่องก็ประกอบกลับมาพร้อมใช้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะเติมลมเข้าไปที่ปั๊ม ก็เริ่มจากการคลายจุกน้ำให้หลวมๆนิดนึง เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไล่ลมออกมาจากระบบ แล้วก็มาจัดการกับตัววาล์วที่เกี่ยวข้อง เริ่มจากวาล์วตัวเนี้ยเป็นตัวน้ำเข้าไม่เกี่ยวข้อง แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวน้ำ จากแท้งไปปั๊มต้องปิด ต้องปิดนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นจากปั๊มเข้าบ้านเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องปิดเหมือนกัน จากนั้นก็มาคลายเกลียว ฝาอุดลม ตัวนี้ก็เหมือนตัวจุกจักรยานเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรก็เป็นแค่ฝาปิดเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเติมลมเข้าที่ช่องนี้ แต่ก่อนจะเติมเนี่ยเราจะไล่ลมที่มันอยู่ค้างในหม้อออกมาให้หมด ก็ เอาตัวปลายไขควงแหลมๆเนี่ยไปกด ให้ลมมันออก เหมือนปล่อยลมล้อรถจักรยานนะครับ ก็ปล่อย ออกมาให้มันหมด จนมันไม่มีเสียงฟู่แล้วก็แสดงว่าลมมันหมดและแรงดันหมด จากนั้นก็เอาที่สูบลมล้อรถจักรยานเนี่ย มา ต่อเข้ากับตัวปั๊ม ก็เหมือนการเติมลมจักรยานทั่วๆไปเลย อ่า อันนี้ก็จะมาคลาย จุกน้ำออกนิดนึง เพื่อให้แรงดัน ภายในเนี่ยมันระบายออกมาได้ ให้ลมมันออกมาให้หมด หลังจากนั้นก็ เติมลมเข้าไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ ครั้ง ถ้ามีมาตรวัดก็ประมาณ เอ่อ สองบาร์ประมาณนั้น หรือเกือบๆสองบาร์ แล้วก็ปิดฝาอุดลม ตัวนี้เป็นเกลียวธรรมดาไม่มีอะไรก็หมุนปิดเข้าไป แล้วจากนั้น เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตัววาล์วที่จะเข้าปั๊ม ตัวนี้อ่าเป็นวาล์วเข้าปั๊ม เปิด ไล่น้ำเข้ามา น้ำจากแท้งเนี่ยมันก็จะมาดันลม ที่อยู่ในระบบ ออกมา ลืมปิดเกลียวบายพาส เดี๋ยวปิดก่อน ตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไร มันแค่ว่าเดี๋ยวพอเราเปิดปั๊มเนี่ย เดี๋ยวปั๊มมันจะย้อนกลับไปข้างนอก เท่านั้นเอง พอเราเปิดตัววาล์วที่จะเข้าปั๊มเนี่ย ตอนนี้น้ำมันยังดันระบบไม่ออก เพราะว่า มันยังมีลมค้างอยู่ในตัวปั๊ม เราต้องไปคลายวาล์วที่จากปั๊มเข้าบ้านก่อน เพื่อให้ มันมีทางไปของน้ำ จากนั้น น้ำในแท้งเนี่ยมันจะเริ่มมาไล่ลมที่อยู่ในตัวปั๊ม จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวที่ตัวฝาอุดน้ำเนี่ยจะเริ่มมีน้ำออกมา นี่ เพราะว่าลมมันเข้าไป ลมมันออกมา น้ำมันเข้าไปแทนที่ได้ ในระบบก็จะไม่มีลมค้างอยู่ เพราะว่าเราค่อยๆไล่มันออกด้วยน้ำที่มีแรงดัน จากแท้งเนี่ยไล่กลับเข้าไป ตอนนี้ก็รอสักพักหนึ่งรอให้น้ำเนี่ย มันไปไล่ลมที่ค้างอยู่ในตัวปั๊มออกให้หมดก่อนก็จะเห็นน้ำเนี่ยค่อยๆซึมออกมาจากตัวจุกอุดน้ำ พอเราเริ่มเห็นว่าน้ำมันดันลมไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย เราก็ไปหาตัวก๊อกตัวต่ำๆเนี่ยเพื่อเปิดไล่ลมออกจากระบบส่งน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้ ลมทั้งระบบเนี่ยมันหมด พอเราเริ่มสังเกตว่า น้ำที่จุกอุดน้ำเนี่ยมันเริ่ม นิ่งๆและไม่ ไม่ค่อยไหลออกมาแล้ว ก็แสดงว่า แรงดันระหว่างแท้งกับปั๊มเนี่ยมันไล่ลมได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป เปิดปั๊ม ในขณะนี้เรายังไม่อุดรู เรายังไม่อุดฝาอุดน้ำนะ พอปั๊มเริ่มเดินเนี่ยเดี๋ยวจะมีแรงดันน้ำอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ดันออกมาอีก ทำให้ลมที่มีค้างอยู่ทั้งหมดในระบบเนี่ยมันออกมา คราวนี้เดี๋ยวเราจะเห็นว่าไม่มีฟองอากาศละ พอเราเห็นว่าน้ำที่มันไหลออกมาเนี่ยนิ่งและไม่มีฟองผสมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมา ขันตัวฝาอุดน้ำเนี่ยให้แน่น พอเราขันฝาอุดน้ำแน่นปุ๊บ ปั๊มมันก็จะเริ่มมีแรงดันภายในระบบแล้วจากนั้นพอถึงแรงดันที่ มันตั้งเอาไว้ตัวปั๊มก็จะตัด ทีนี้ เราก็กลับไปใช้น้ำในระบบได้ละแรงดันที่เราเติมเข้าไป ลมที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันจะทำงาน ควบคุมแรงดันของระบบน้ำภายในบ้าน ก็มีทริคอยู่ประมาณเท่านี้ก็คือสาเหตุของที่น้ำเนี่ย มันเริ่มไม่สม่ำเสมอก็เพราะว่า ตัวแรงดันลมที่อยู่ในถังควบคุมแรงดันเนี่ยมันรั่วมันซึมออกแต่ถ้าเป็นตัว ไนโตรเจนเนี่ยมันก็จะรั่วซึมยากกว่าเหมือนยางไนโตรเจนเนี่ยลมมันก็จะรั่วออกมายากกว่า ลมที่เติมจากตัวปั๊มลมปกติ แล้วก็แต่มันก็ยังมีสิทธิ์รั่วนะมันพอมันรั่วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปทำวิธีการแบบเนี้ย จะไป ดี ไอ วาย เพื่อจะมาเติมลม หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนทั้ง part ง่ายๆก็ พันสองพันบาทเดี๋ยวนี้ในห้างมีขายแล้วนะถังควบคุมแรงดันตัวเนี้ย ก็ถอดเปลี่ยน ก็ได้ถ้าใครใช้ตัวแบบเปลี่ยนได้แต่ตัวฮุนไดเนี่ย เขาให้เราเติมลมเข้าไปได้ ก็ จบคลิปนี้ประมาณนี้ครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไว้เตือนตัวเองด้วยแหละเผื่อลืม ขอบคุณครับ